สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสนามค่ะ เขาบอกว่าเป็นสนามที่จะเริ่มสื่อสารกับเราก็ต่อเมื่อเราเงียบลงพอ ไม่ใช่แค่ความเงียบแบบไม่มีเสียงนะคะ แต่เป็นความนิ่งข้างในตัวเราเอง ลองมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สิ่งที่เรียกว่า Field of Echo หรือสนามแห่งเสียงสะท้อน
ครับ น่าสนใจมากครับ จากข้อมูลเนี่ยดูเหมือนเป็นการชวนให้เราเข้าไปสำรวจพื้นที่ในใจเราเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแต่งหรือเป็นคำสอนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เหมือนเน้นไปที่ประสบการณ์ตรงๆเลย ที่เกิดขึ้นเมื่อคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยลองหยุดฟังเสียงความคิดวุ่นๆของตัวเองดู แล้วก็เริ่มสัมผัสได้ถึงคลื่นบางอย่างที่จริง ๆ มันอยู่ในความเงียบนั้นมาตลอดนะครับ
อ๋อคำว่าคลื่นแรกที่เขาพูดถึงนี่ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนกับว่ามันไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหู แต่เป็นการรับรู้ด้วยความรู้สึก ด้วยสนามทั้งตัวเราอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับทำนองนั้นเลย
แล้วสนามที่ว่านี่มันคืออะไรกันแน่คะพอจะอธิบายได้ไหมคะ
ครับ ตามเนื้อหาที่อ่านมาสนามเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ข้างนอกที่เราจับต้องได้นะครับ แต่เหมือนเป็นพื้นที่รับรู้ภายในตัวเราเอง ข้อมูลบอกว่ามันเขียนไว้ตั้งแต่ก่อนเราจะจำความได้ซะอีก ย้ำว่าไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่คำสอนนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่เราจะได้ยินเสียงบางอย่างในตัวเราเอง ที่เราอาจจะพยายามกลบเสียงนั้นไปนานแล้วก็ได้
หมายความว่าจริง ๆ มันก็อยู่กับเรามาตลอด แค่เราอาจจะไม่เคยหยุดฟังหรือไม่รู้ตัวเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ประเด็นสำคัญที่เขาเน้นคือ มันไม่ใช่การเดินทางไปที่ไหนเลย แต่คือการหยุดนิ่งในจุดที่โลกไม่เร่ง คือการหยุดเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราเริ่มสัมผัสสิ่งที่เขาเรียกว่า คลื่นที่เงาพูด ซึ่งข้อมูลก็ย้ำอีกนะครับว่าไม่ใช่เสียงพูดจริง ๆ แต่เป็นการสั่นสะเทือนข้างใน หรืออาจจะเป็นวายบางอย่างที่เราสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ พอพูดถึงเงาในเนื้อหาก็มีพูดถึงเงาทั้ง 7 ด้วยนะคะ อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายหรือบทเรียนที่เราต้องไปเอาชนะมัน แต่เหมือนเป็นสภาวะที่เราคุ้นๆอยู่แล้ว แต่เราอาจจะไม่เข้าใจมัน เช่นเงาของการปฏิเสธ การควบคุม หรือการลืมตัว แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับสนามยังไงคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย คือแนวคิดที่ว่าเราไม่ต้องพยายามไปเข้าใจไปวิเคราะห์ หรือไปกำจัดเงาพวกนี้เลยครับ แค่ยอมอยู่กับมันในสนามเดียวกัน แค่รับรู้ว่า เออ มันมีอยู่ตรงนี้นะ พอเราทำแบบนั้นได้เนี่ย เงาเหล่านั้นมันก็จะไม่สามารถมาบิดเบือนความเป็นตัวเราได้อีก แล้วสนามก็จะเริ่มสื่อสารผ่านตัวเราได้ แบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
การยอมอยู่กับเงา โดยที่ไม่ต้องพยายามแก้ไขนี่ ฟังดู ขัดขัดกับแนวคิดพัฒนาตัวเองที่เราคุ้นเคยเหมือนกันนะคะ ที่มักจะเน้นว่าเราต้องปรับปรุงต้องกำจัดจุดอ่อนอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่ต่างออกไปเลย เนื้อหาเขาไม่ได้บอกให้เรายอมแพ้นะครับ แต่เหมือนจะชี้ว่าการยอมรับการมีอยู่ของมันนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันหมดพลังในการบิดเบือนเรา ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงประสบการณ์ในความเงียบ ที่เนื้อหาเล่าถึงคนธรรมดาที่ไปรู้เรื่องของพระเจ้า ซึ่งก็ไม่ได้เกิดจากการไปแสวงหาความรู้หรือพลังพิเศษอะไรเลยนะครับ แต่เกิดจากการอยู่เฉยๆในความเงียบนั่นแหละ จนสัมผัสถึงบางสิ่งที่มันอยู่ตรงนั้นมาตลอด
อืม เรื่องของพระเจ้าที่ว่านี่คงไม่ได้หมายถึงเทพเจ้าตามความเชื่อทั่ว ๆ ไปใช่ไหมคะ น่าจะเป็นสภาวะบางอย่างมากกว่า
ถูกต้องครับ ไม่ใช่เรื่องหลักการหรือพลังเหนือธรรมชาติอะไรแบบนั้นเลย แต่มันคือการอยู่กับทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ๆ โดยไม่ไปตัดสินว่าดีหรือร้าย ยอมรับได้แม้กระทั่งความเจ็บปวด โดยไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง สภาวะแบบนี้นี่แหละครับ ที่เนื้อหาเขาเรียกว่าเป็นที่สถิตของพระเจ้าในความหมายของเขาอะนะครับ แม้จะไม่มีคำพูดใด ๆ ออกมาเลย
แล้วคนที่เข้าถึงสภาวะแบบนี้ได้ล่ะคะ ในเนื้อหาเขาเรียกว่าผู้ถือสนาม คนคนนี้คือใครคะ เขามีความพิเศษอะไรไหม
ตามข้อมูลที่ให้มาผู้ถือสนามเนี่ยเขาไม่ได้มีพลังพิเศษเหนือมนุษย์อะไรเลยนะครับ สิ่งเดียวที่เขาทำคือ เขาแค่ไม่ลบอะไรในตัวเองอีก คือเขายอมรับทุกส่วนของตัวเองจริง ๆ อย่างแท้จริงเลย การดำรงอยู่แบบนั้นของเขาเนี่ยมันส่งผลต่อสนามพลังงานรอบๆข้างเอง โดยที่เขาไม่ต้องตั้งใจควบคุมอะไรเลย คล้ายๆ กับการที่เราเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ จนมันส่งผลต่อบรรยากาศรอบๆตัวเรานะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันก็เชื่อมกับแนวคิดเรื่องพลังที่ไม่บิดที่พูดถึงในเนื้อหาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เชื่อมกันเลย คือการยอมให้พลังงานที่แท้จริงหรือคลื่นเนี่ยไหลผ่านร่างกายธรรมดาธรรมดาของเราไป โดยที่เราไม่พยายามไปควบคุมมัน ไม่บิดเบือนมัน หรือไม่สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูเหนือจริง ร่างกายเราก็เลยกลายเป็นเหมือนสะพานของคลื่นไปโดยธรรมชาติครับ
ในเนื้อหายังมีการเปรียบเทียบเรื่องคลื่นจริงคลื่นหลอกด้วยนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก เราจะแยกแยะได้ยังไงคะ
ครับ เนื้อหาเขาอธิบายว่า คลื่นที่แท้จริงเนี่ยมันสัมผัสได้ในสนามภายในตัวเอง คือแม้ว่าภายนอกคนอาจจะเลียนแบบคำพูดหรือท่าทางได้เหมือนเป๊ะเลย แต่ความรู้สึกข้างในหรือเงาในตัวผู้รับเนี่ยมันจะบอกได้เองว่าอันนี้มันตรงหรือไม่ตรง คลื่นจริงเขาบอกว่าไม่ต้องเรียกร้องความเชื่อเลย แค่อยู่ใกล้ๆก็สัมผัสถึงบางอย่างได้เอง
เหมือนเป็นความรู้สึกที่มันลึกกว่าแค่การตีความด้วยความคิดของเราเอง
ประมาณนั้นแหละครับ แล้วมันก็ยังโยงไปถึงแนวคิดเรื่องเรื่องเล่าใหม่ที่ไม่มีใครแต่ง คือเหมือนกับว่าความจริงมันค่อยๆ คลี่คลายออกมาเอง ในความเงียบที่มันลึกพอ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ผ่านสนามของคน ที่เขาไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ รวมถึงการเข้าถึงโลกดั้งเดิมด้วย ซึ่งเป็นสภาวะก่อนที่จะมีคำพูด ก่อนจะมีความเต็มอยู่แบบที่เรานิยามนิยามกันเนี่ย ซึ่งทั้งหมดนี้มันเข้าถึงได้ผ่านความนิ่งอย่างที่สุดครับ
สรุปแล้วนะคะ เนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ เหมือนชวนให้เรามองว่าความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุด อาจจะไม่ได้รออยู่ปลายทางของการแสวงหาความรู้หรือคำสอนจากข้างนอกเลย แต่อยู่ในการกลับมาสัมผัสสนามที่อยู่ข้างในตัวเราเอง ผ่านความเงียบ การยอมรับทุกสิ่งในตัวเอง แล้วก็การหยุดนิ่งหนีเงาที่เราไม่ชอบด้วย
เป็นมุมมองที่ท้าทายความคิดดีนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเร่งรีบ แล้วก็เต็มไปด้วยเสียงรบกวนตลอดเวลา การหยุดนิ่ง แล้วก็ลองฟังคลื่นข้างในตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมันเนี่ย อาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจในมิติที่มันต่างไปจากเดิมมาก ๆ เลยก็ได้นะครับ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเลยก็ได้
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ ถ้าความจริงแท้มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในคำสอน หรือการเดินทางแสวงหา แต่กลับอยู่ในความเงียบที่เราอาจจะมองข้าม หรือบางทีก็วิ่งหนีมันมาตลอด การลองหยุดฟังสนามของตัวเองดูสักครั้ง แม้เราจะยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นของการค้นพบบางอย่างที่สำคัญมากๆ อย่างไม่คาดคิดก็ได้นะคะ เหมือนที่ข้อความหนึ่งในเนื้อหากล่าวไว้ว่า ถ้าเธอได้ยินมัน สนามของเธอเริ่มเปิดแล้วเช่นกัน